สวัสดีครับ ไปต่อเฮ้า เฮ็ดประตูแคบเนาะ โอ้ นี่บัดนี้เอาแดนพม่าให้ลูกหลานเดินทางโดยปลอดภัยเด้อ เข้ามาแดนพม่าแล้วครับ นี่หนทางเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ไปได้เสมอลุยได้ตลอด นี่ละฟังพม่าก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ ธรรมดาเนาะบ้าน เดือดร้อนคือบ้านเฮา ประเทศไทย อยู่ประเทศใดบ่ดีเท่าประเทศไทยดอกเพิ่นว่า กลับมาสับหน่อใหม่เนาะครับเนาะ ฝนตกก็จักสิลำบากคือกันเด้อครับเด้อ ถึงบรรยากาศแล้วเด้อครับเด้อ ผมว่าสิปิดละเดี๋ยวเพิ่นสิ ว่า บ่ค่อยให้ถ่ายปานใดเด้อครับ ฟังพม่ามันเดือดร้อนอยู่